ก็สวัสดีครับวันนี้ดูบรรยากาศนะครับ เมฆฟ้าเมฆฝนนะครับ ก็สวยดีนะครับ บรรยากาศท้องฟ้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม มิถุนาหกหกนะครับ ช่วงประมาณเที่ยงนะครับ วันนี้ผมก็พามาแปลงของท่านนายกอนุไทยนะครับ เห็นไหมครับ อ้อยแปลงนี้เนี่ย ปลูกประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับ ไปถึงเดือนที่ซ้ำไปกำลังช่วงนั้นชุลมุนวุ่นวายนะ อันนี้ เป็นต้นการต้นทุนแปลงนี้สูงมากเลยนะครับ พันอ้อยที่เห็นโผล่ขึ้นมาล้ำแหละสวยๆนี่นะ ตันละสองพันเจ็ดนะครับเนี่ย นะครับ แปลงนี้นะครับอ่ะอย่างที่ผมเคยบอกว่า เห็นบ่นกันบอกว่าเรา ในสภาวะแบบนี้เราบอกว่าเราปลูกล่าแล้วนะครับ แต่คราวนี้สาเหตุที่ปลูกล่าที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ใช่เป็นเพราะ เป็นนิสัยที่ปลูกล่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมากลับไปดูไล่ดูปฏิทินเลยนะครับ มกรากุมภามีนามาเนี่ยสถานการณ์อากาศมันเป็นยังไง มันไม่เอื้อเลยนะครับ มีนาเมษาเนี่ยปลูกไม่ได้แล้งไม่มีน้ำนะครับ พอช่วงที่มีฝนมาเนี่ยปลูกพันอ้อยหมดแล้วนะครับ แต่แปลงนี้นะครับ เนี่ยแปลงนี้จะเป็นแปลงอีกแปลงหนึ่งที่ น่าจะมีโอกาสได้ผลดี เพราะว่าได้ฉีดกรดซิลิคอนไปตั้งแต่อายุน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าแปลงนี้สุดท้ายปลายทางจะได้กี่ตันนะ ปลูกนะเดือน มิถุนายนนี่แหละครับมันประมาณช่วงวันที่ต้นต้นเดือนเนี่ยนะครับ อายุประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยแหละครับ ยังงอกไม่หมดเลยนะครับ คือในธรรมชาติแล้วเนี่ยอ้อยในช่วงนี้นะครับ เรารู้กันอยู่ว่า ต้องการน้ำน้อยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องการเยอะนะครับ ผ่านไปอีกเดือนกรกฎาสิงหากันยา อ่าเข้าเดือนตุลาเนี่ยนะครับ จะเป็นช่วงที่เขาเข้าฤดูอายุย่างป้องอายุอายุห้าเดือนนะนั่นแหละครับ เป็นการช่วงที่ต้องการน้ำมากนะครับ แต่ เกิดอะไรขึ้นครับช่วงนั้น มันก็จะถ้าปกติมันก็จะเข้าช่วงฤดูหนาวแล้วนะฮะ ฝนก็จะหมดไปอากาศก็จะแห้ง และอ้อยแปลงนี้ ถ้าคาดเดาอนาคตเนี่ยก็คือจะ ก็แกนนะครับ แต่มีสองทาง อ่าผมผมท้าผู้ใหญ่ว่าอ่าผู้ใหญ่ลองฉีดซิลิคอนไปแล้วฉีดไปแล้วครับเนี่ยฉีดไปแล้ว ดูว่าตัวซิลิคอนเนี่ยจะช่วยพยุงไปได้ขนาดไหนนะครับ ด้วยคุณสมบัติของซิลิคอนเองก็คือ ไอ้ลดการคายน้ำเนี่ยแล้วก็สร้างให้พืชแข็งแรงนี่แหละแล้วมันปรับโครงสร้างดินด้วยเนี่ยนะฮะ เราดูว่าอ้อยแปลงนี้ปลูกเดือนมิถุนา มิถุนาหกหกเนี่ยนะฮะ ถ้าจากโปรแกรมการคาดการณ์จากปริมาณความชื้นฝนเนี่ยจะมีแล้วคือเหมือนจะไปได้ไม่ไกลนะครับแต่เราดูว่าจะไปได้ถึงไหนนะครับ ถ้าเกิดว่ากุมภาเนี่ยยังยืนแบบไม่เหี่ยว ตัดสุดยอดแล้วถือว่าผ่านแต่ที่ผมเคยทำมาแล้วนะครับ อ้อยยืนจะตัดเข้าหีบอยู่แล้วอายุสิบเดือนแล้วยังไม่เหี่ยวเลย ยังใบยังเขียวอยู่เลย แต่ตัดไปหวานนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่ได้ว่าหวังที่จะบอกว่าโอ้โหซิลิคอนดีนักหนาเลยไม่ใช่นะครับแผนที่ปลูกอันนี้ สุดท้ายแล้วเห็นไหมครับตรงกอไผ่ นั่นคือคลองพระสะทึงนะครับน้ำไม่เคยแห้งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วผลงานจะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ผมเชื่อว่าแปลงลักษณะอย่างนี้ ผมว่ามีเยอะนะครับ ที่ปลูกช่วงมิถุนาพฤษภาเนี่ย ก็อย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อกี้นี่นะครับ สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันคือวิชาการนะนะ และผมก็ไม่ใช่ว่าคิดเองนะครับ มันเป็นวิชาการของอ้อยทฤษฎีของอ้อยที่เขาทำมา แล้วมันเป็นอย่างนั้นแหละครับ อ้อยอายุกี่เดือนต้องการน้ำแบบไหนมันเป็นทฤษฎีที่เขาทำมาแล้ว เราไม่ต้องไปทดลองเองนะครับ แล้วมันเป็นเรื่องจริงนะครับ อ้อยที่ปลูกในช่วงนี้นะครับ ถ้าเราเห็นอ้อยเท่ากับแปลงนี้เนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ช่วงเวลาที่ต้องการน้ำมากอ่ะ คือช่วงย่างป้องนะครับ อายุสี่เดือน สี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเนี่ย เป็นช่วงที่ จะเจริญเติบโตครับ ช่วงนั้นดูว่าอ้อยที่เรายืนอยู่นะวันนี้ มันไปถึงช่วงนั้นมันจะอายุห้าเดือนหกเดือนหรือยังนะครับ ห้าเดือนหกเดือนข้างหน้ามันเป็นเดือนอะไร นะครับ ห้าเดือนข้างหน้ามันจะเข้าเดือนตุลานะครับ เทียบนะครับ อ้อยนะวันนี้นะครับ สิ่งที่ ความฝันของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมนักเกษตรทั้งหลายที่เสริมชาวไร่นะครับ ณวันนี้นะครับ เดือนมิถุนาเนี่ย อ้อยควรจะอายุเท่ากับแต่ข้างหน้านั่นแหละ เห็นไหมครับ ควรขนาดนั้น นี่คือ นั่งจินตนาการไปได้เลยคำนวณไปได้เลยนะครับ ตอนนี้อายุห้าเดือนเนี่ยเข้าฤดูฝน ย่างป้องนะครับ ย่างป้องอีกสามเดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยาเข้าเดือนตุลา หยุดการเจริญเติบโตนะครับ ทำการหยุดการเจริญเติบโตทำการเปลี่ยนสะสมน้ำตาลนะครับ พร้อมตัดเข้าหีบ ด้วยอายุสิบเดือนด้วยช่วงที่สะสมน้ำตาลพอดี ตัดในช่วงพอดีเติบโตเจริญเติบโตมาพอดีแบบนี้ ถึงช่วงที่ตัดก็พอดี ตัดต้นหีบ น้ำตาลก็เต็มน้ำหนักก็ไม่หาย เราจะอาจจะอ่ะเดี๋ยวมันจะไปนอกเรื่องไปบางทีเราจะยังหาคำตอบไม่ได้ว่าอ้อยยืนอยู่ตอนนี้ประเมินเดินมันสวยแต่สุดท้ายตัดเข้าหีบทำไมน้ำหนักมันหาย เราอาจจะตัดผิดช่วงผิดเวลาครับ หลังจาก เลิกสะสมน้ำตาลแล้วก็จะเปลี่ยนน้ำตาลเป็นแป้ง อันนี้โดยธรรมชาติของพืชนะครับ ก็ดูนะครับสองแปลงนี้ ก็จะเป็นแปลงที่ก็ขออนุญาตท่านนายกว่าเป็นแปลงที่จะ เพื่อให้เกษตรกร คนอื่นทั่วไปผ่านการนำเสนอทางเปิ้ลซิลิคอนเนี่ยนะครับ ได้เรียนรู้นะครับว่า นี่คือแปลงอ้อยที่ปลูกล่านะฮะ ควรจะอยู่ห่างกันถนนเนี่ยนะครับ นี่นะฮะ ณวันนี้แปลงนี้นะครับขวามือเนี่ยไปถึงไหนแล้วไปมาถูกช่วงแล้วเนี่ย ต้นทุนถูกกว่านะครับพันอ้อยตอนนั้นอ่าอันนี้พันอ้อยตัวเองนะฮะอาจจะไม่ได้ซื้อ ถึงซื้อตอนที่ปลูกนั้นก็ประมาณพันห้า จัดการง่าย แปลงนี้นะครับ หาพันอ้อยก็ยากแล้วนะครับ แล้วหาได้ตันละสองพันเจ็ดนะครับ เอารถไปใส่เองนะฮะ ก็จำเป็นที่จะต้องซื้อ เพราะ ต้องปลูกแล้วนะครับ และแปลงนี้ ถล่มทลายเลยครับรื้อลำไยออกนะครับ แปลงนี้ วิธีการแก้ไขจะจะแนวทางจะเป็นยังไงใช่ไหมครับถ้าบอกว่าถ้าถ้าสมมติเราปลูกตรงนี้ล่ะ หัวหน้าเปิ้ลมีวิธีการแนะนำยังไงที่อ้าวแต่จะขายซิลิคอนให้นะอ่ะแบบนี้นะ นั่นก็คือว่าก็ตัดพันธุ์ละครับ ผมมีทางเดียว เดือนตุลาเนี่ยเราก็ต้องหาที่ปลูกแล้วก็ตัดเขาเลยเขาอาจจะต้นสั้นๆนะ คุณก็ต้องยอมเสียนะอาจจะแบบว่าอาจจะไปเสียค่าแรงในการตัดอ้อยร้อยอ้อยอะไรเยอะ คุณต้องตัดเอาตอนะครับตัดเพื่อจะให้ตอเขาตอเป็นตอข้ามแรงได้ตอหนึ่งที่มีอายุมากขึ้น นะครับแต่เชื่อว่าหลายคนแก้ไขปัญหาอย่างนี้ <laughs> ไม่ตัด หวังว่ามันจะโตนะครับสุดท้ายมันก็ไม่โตนะครับ มันก็จะยืนพอไม่มีน้ำฝนแล้วเนี่ยมันยืนขึ้นไปเนี่ย มันก็จะกินตัวเองนะครับ เข้าใจคำว่ากินตัวเองนะมันก็จะเริ่มเหี่ยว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 มา แล้วเราก็ในการวางแผนการตัดเราจะวนออกไปแปลงอื่นเราต้องกลับมาหาเขาในตุลาประมาณเดือนมกราคมกุมภาซึ่งหวังว่าเขาจะโตเขาไม่โตแล้วครับ เหี่ยวเบาหิวนะครับ วิธีแก้ไขปัญหาคือเอาไปทำพันธุ์นะครับผม โอเคครับ พยากรณ์อากาศนี่ก็ว่าจะ ฝนจะทิ้งช่วงนะครับ คือสัมผัสได้เหมือนผมหรือเปล่าครับว่าฝนทิ้งช่วงไม่ทิ้งช่วงนี่ผมไม่ทราบนะครับก็ตามพยากรณ์ แต่สังเกตได้หรือเปล่าว่าอากาศร้อน มากกว่าเดิมนะครับ ก็ ฝากนะครับกับพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ อย่างที่ผมเคยนำเรียนเสมอว่าวันนี้นะครับเราไม่รู้หรอกว่าธรรมชาติเป็นยังไงนะครับคาดการณ์ไม่ได้หรอก สิ่งหน้าที่ของเราที่จะทำวันนี้ก็คือ จัดการหญ้าให้ได้นะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับหน้าที่ของเราทำดูแลแปลงให้ดี ส่วนสุดท้ายแล้ว ทาง ฟ้าฝนเขาจะว่ายังไง เทวดาจะว่ายังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เชื่อว่าถ้าเราเตรียมการไว้ดีเนี่ย สุดท้ายแล้ว ต้องได้ดีครับ ปีนี้เป็นปีที่ เป็นรางวัลแด่คนช่างฝันเลยแหละครับกับชาวไร่อ้อยปีนี้นะครับ เราผ่านกันมาโอ้โหกลับไปดูราคาอ้อย ก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้เราผ่านมาได้นะครับแล้วก็ไอ้ปัญหาแค่นี้ สุดท้ายแล้วผมว่าผ่านไปได้นะครับเป็นกำลังใจให้กับชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับผม